สรุปแล้วคุณกับเขาจะได้กลับมาคบหาดูใจและรักกันอีกรอบหรือไม่ หรือว่าคราวนี้มันจะต้องจบลงจริงๆนะคะ ในช่วงนี้มีคุณลูกดวงหลายท่านที่ประสบพบเจอปัญหาเรื่องราวของการรักรักเลิกเลิกเยอะมากนะคะ วันนี้แม่หมอก็เลยหยิบยกเอาหัวข้อนี้มาทำค่ะ เรามาลองดูกันนะคะว่าความสัมพันธ์ของใครบางคนที่คุณอาจจะกำลังรอคอย หรือยังมีความรู้สึกมีความหวังลึกๆว่าเขาจะกลับมาเนี่ย มันจะเป็นไปได้ไหม หรือไอ้การที่เขาบอกเลิกเนี่ย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันต้องจบลงจริงๆ เรามาดูกันนะคะว่าพลังงานของจักรวาลและไพ่กองนี้อยากจะบอกอะไรสำหรับท่านที่เปิดมาจากคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอ ลีโอ Magician Tarot ด้วยนะคะ สำหรับท่านใดก็ตามค่ะที่เปิดมาเจอคลิปนี้ และคุณกำลังรอการติดต่อกลับมาของใครบางคนอยู่ นี่อาจจะเป็นพลังงานของคุณ นี่อาจจะเป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ตัวตนของคุณกับใครบางคนที่คุณกำลังรอคอยอยู่นี้ ความสัมพันธ์จะจบลงหรือจะได้ไปต่อค่ะ ตัวตนของคุณจำเป็นต้องหาคนรักใหม่ หรือคุณกับคนคนนี้อาจจะมีโอกาสกลับมาวนเวียนอีกครั้งหนึ่งนะคะมาดูซิว่า หลังจากที่เขาบอกเลิกคุณไปแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไง มันจะจบลงหรือยังไงเอ่ย Queen of the Pentacles Eight of Swords The Moon และ8เหรียญ จริงๆแล้วเรื่องราวของการบอกเลิกเลิกลาระหว่างคุณกับเขา แม่หมอว่าเขาก็พูดตรงนะ เขาพูดตรงมาจากใจ เขาชัดเจนเลยนะคะ แล้วเขาก็บอกให้คุณรับทราบว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันอาจจะมีการทะเลาะหรือมันมีการถกเถียง มันมีอะไรบางอย่างที่สะสมกันมาอย่างยาวนาน อาจจะเกิดจากการที่มันเหมือนความคิดของเรากับเขาอาจจะเข้ากันไม่ได้ หรือต่างฝ่ายต่างอาจจะทะเลาะกันด้วยความคิดมากด้วยความกังวลใจ หรือเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันอาจจะเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะในช่วงนี้นะคะ แม่หมอว่าจริงๆคุณรับรู้นะว่าใจของเขามันไม่เหมือนเดิม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่เราต่างฝ่ายต่างหันหลังให้แก่กันและกัน เขาก็ไปยุ่งงานของเขา คุณก็ยุ่งกับงานของคุณ มันจึงทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมีแนวโน้มของความคลุมเครือ และการกระทำของเขาจริงๆมันก็ชัดมากอะนะคะ ว่าเขาอยากที่จะเงียบหรือแยกหายไปจากคุณ หรือมันเป็นโมเมนต์ของการต่างฝ่ายต่างนิ่งกันไป แต่อาจจะเป็นตัวของคุณลูกดวงเองลึกๆอะที่เรายังคิดถึงเขา เรามานั่งทบทวนนะคะ เราอาจจะมีความฟุ้งซ่าน เราอาจจะมีความกังวลอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องราวของเขา ที่มันยังไหลเวียนเข้ามาในหัวของคุณอยู่เลย ทีนี้มาดูกัน จากการที่ต่างฝ่ายต่างนิ่งเงียบกันหรือบอกเลิกกันไปนี้ เส้นทางความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นจากนี้จะเป็นยังไงนะคะ มาดูกัน The High Priest อ่ะ The Wheel of Fortune จริงๆ บางคนเลิกกันไปแล้วด้วยนะคะ บางคนอาจจะมีการแยกย้ายเก็บเสื้อผ้าอยู่ใครอยู่มันนะ หรือบางคนอาจจะย้ายออกไปจากกันและกัน บางท่านอาจจะมีการเลิกลากันไปโดยที่เหมือนต่างคนต่างอยู่ไม่สุงสิงกัน หรือ movement กันไปเลยค่ะ The Hierophant และได้ energy ของ The Star แม่หมอรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณมันต้องพักอะ มันจะต้องพัก มันต้องจบอะ มันต้องเลิก มันต้องแยกย้าย มันต้องต่างฝ่ายต่างหายไปจากกันเลย เพื่อที่เราจะได้ลบล้างพลังงานอะไรบางอย่างในจิตใจ เป็นช่วงระยะเวลาที่ต้องนิ่งหรือเงียบ เพื่อที่จะทบทวนจิตใจหรือรื้อฟื้นพลังงานอะไรบางอย่างนะคะ ว่าตัวของคุณต่างฝ่ายต่างนิ่งเงียบกันไปแล้วยังคิดถึงต่อกันและกันหรือไม่ หรือตัวตนของเขายังคงมีความรู้สึกอยากกลับมาหาคุณหรือเปล่า แม่หมอรู้สึกว่าหลังจากที่เราต่างฝ่ายต่างบอกเลิกกันไป มันต้องมีแนวโน้มในการห่างกัน มันต้องมีแนวโน้มในเรื่องราวของความเงียบ และมันอาจจะเป็นโมเมนต์ที่ต่างฝ่ายต่างอยู่นะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวของการที่เราอาจจะเห็นกันจากในโซเชียลไกลๆ ยังมองเห็นกันและกันอยู่ จะมีโมเมนต์ที่คุณต้องนิ่ง เงียบหรือหายไปจากชีวิตของกันเลยในช่วงหนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะ จักรวาลอยากจะบอกอะไรกับความสัมพันธ์ของคุณ จะมีโอกาสได้กลับมาอีกหรือไม่10 ดาบนี่มันเป็นช่วงเวลาที่เจ็บปวดที่สุดในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณอาจจะผ่านการร้องไห้การผิดหวัง ความรู้สึกแย่ๆซ้ำซาก มันสะสมมานาน นี่ไม่ใช่การบอกเลิกกันครั้งแรกของคุณ นี่ไม่ใช่การที่ผิดใจกันครั้งแรกนะคะ นี่อาจจะเป็นสิ่งที่คุณเจอความรู้สึกอึดอัดมาซ้ำๆ ผิดหวังซ้ำๆ จนหัวใจของคุณมันแทบจะเป็นรูไปหมดแล้วค่ะคุณลูกดวงนะ เขาอาจจะโกหกคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่านอกใจซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ ตอแหลคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่าคุณก็ให้อภัยบ่อยครั้ง แต่ว่ามันก็เจ็บแล้วมันก็จุกแล้วมันก็จบด้วยเรื่องเดิมๆ energy เดิมๆ และสิ่งเดิมๆ Three of Cups นะคะ ได้ energy ของ The Lover อ่ะ และได้พลังงานของ Two of Wands ถ้าถามแม่หมอนะ การที่คุณกับเขาเนี่ยมันเหมือนนิ่งหรือเงียบหายกันไปเลย มันเป็นช่วงระยะเวลาที่เราต่างฝ่ายต่างจะได้นิ่งเงียบกันไปเพื่อทบทวนจิตใจของตัวเอง เป็นช่วงระยะเวลาที่ทำใจยากที่สุดเจ็บปวดที่สุดของคุณนะคะ เราอาจจะเหมือนสามารถที่จะยังคงเป็นพี่น้องเป็นความหวังดีเป็นเพื่อนนะคะ หรือมีการให้กำลังใจและยังคงมีความหวังในการกลับมาถามว่าได้ไหมแม่หมอให้โอกาสในการกลับมาแค่ 30% นะ การกลับมาของคุณกับเขาอาจจะเริ่มต้นในการกลับมาพูดคุย เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันไปก่อนนะ แต่เรื่องราวของความรักมันอาจจะเหมือนลดน้อยถอยลง แล้วก็อาจจะยังมีการมอบการเป็นกัลยาณมิตรให้แก่กันและกันนะคะจากความสัมพันธ์นี้พูดจริงๆเลยว่ามันมีโอกาสจบกันสูงมาก มันต้องหาย มันต้องเลิก มันต้องแยกย้ายกันไปเลยในช่วงหนึ่ง แต่หลังจากทบทวนจิตใจหรือเงียบหรือเลิกหรือห่างกันไป3เดือนขึ้นไป อาจจะมีโอกาสได้หันหน้ากลับมาพูดคุยหรือสื่อสารกันอีกรอบหนึ่ง อาจจะต้องมาเจอกันด้วยเรื่องของงานด้วยเรื่องของเพื่อน กลุ่มเพื่อนของคุณกลุ่มเพื่อนของเขาเป็นกลุ่มเดียวกันหรือใกล้ชิดกัน หรือเรากับเขายังคงต้อง support และช่วยเหลือกันอยู่ ถึงจะมีโอกาสกลับมาคุยกันได้อีกครั้ง ไม่ได้เห็นถึงการกลับไปคบเลย แต่เห็นถึงการที่สามารถเข้ามาคุยกันได้แบบมีระยะห่าง เพราะอะไร เพราะว่าจริง ๆ แล้วมันเหมือนในเรื่องราวของความรักอาจจะจบไป แต่เรื่องราวของการเป็นมิตรภาพ การเป็นเพื่อนอะการเป็นความสบายใจ การเป็น partner อาจจะยังคงอยู่ค่ะ นะคะ ดังนั้นสำหรับความสัมพันธ์นี้แม่หมอรู้สึกว่าคุณจำเป็นต้องแตกหัก หรือเลิกกันไปเลยในช่วงช่วงหนึ่ง เพื่อต่างฝ่ายต่างไปทบทวนจิตใจ ยังอาจจะมีโอกาสเป็นไปได้ประมาณ 30%ที่จะได้หันหน้ามาคุยกันดีๆ ในอนาคตอีกครั้ง โดยที่ส่วนใหญ่อาจจะเป็นการคุยกันจากโซเชียลมีเดียหรืออาจจะเป็นการปรึกษากันในเรื่องราวของการพัฒนาในเรื่องราวของการงานนั่นเองค่ะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ บางทีการที่เรากับใครบางคนจำเป็นจะต้องเงียบหรือหายไปจากกัน มันก็อาจจะเป็นสัญญาณของการที่คุณทั้งคู่จะได้ทบทวน และถามใจตัวเองนะคะ ว่าเรายังอยากจะมีกันและกันไปจริง ๆ หรือไม่ ในช่วงระยะเวลาที่เราไม่ได้เจอกันไม่ได้คุยกันนี้ คุณอาจจะได้เห็นถึงคำตอบที่มันชัดเจนว่าจริง ๆ แล้วเขารักและแคร์คุณมากแค่ไหน ดังนั้นจงให้เรื่องของการกลับมา เป็นเรื่องของเวลาและจงให้เวลาเป็นผู้ให้คำตอบในการเยียวยาหัวใจของคุณค่ะ นี่คือพลังงานสำหรับในวันนี้ คุณกับเขายังมีโอกาสกลับมา ในฐานะของการเป็นกัลยาณมิตร หรือการกลับมาคุยกันได้ หลังจากที่คุณต้องเงียบกันไปก่อนสักระยะหนึ่งนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้ energy นี้ตรงกับสถานการณ์ของคุณจังเลย เป็นเรื่องที่มีโอกาสว่าจะเกิดขึ้น สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมาได้ค่ะ หรือสำหรับคนดวงอยากเช็คจังเลยค่ะ เขาจะติดต่อกลับมาหาหนูไหมคะแม่ เขาจะเป็นยังไงในช่วงนี้เขาคิดถึงเราไหม เขาได้มีการไปเริ่มต้นใหม่กับใครแล้วหรือยังในช่วงเวลาที่เราไม่ได้คุยกัน สามารถสอบถามรายละเอียดในการดูดวงเพิ่มเติมตรงนี้มาได้เลยนะคะ ยังไงเป็นกำลังใจให้ทุกความรักค่ะ ขอให้คุณกับเขาอย่างน้อยๆได้มีโอกาสกลับมาปรับความเข้าใจหรือเคลียร์ใจกันได้นะคะ